เอาละตอนนี้จะเริ่มทดสอบระบบจดจำใบหน้าของ Animatronic ตัวใหม่แล้วนะ ผมคิดว่าจะใช้หุ่นตัวนี้เพราะพวกมันทั้งหมดก็มี endoskeleton เหมือนกัน ก็ผมจะเริ่มทดสอบด้วยการโชว์รูปภาพของคนแต่ละคน ที่จะมีทั้งคนปกติทั่วไปและคนที่มีประวัติอาชญากรอยู่แล้ว ถ้ามันเห็นหน้าคนปกติแล้วก็มันจะหลีตา ส่วนอาชญากรมันจะส่งเสียงร้องและอ้าปาก หวังว่าจะไปได้สวยนะ โอเค รูปแรก คนธรรมดา เอาละใช้ได้ 2อาชญากร ดี เยี่ยม ลองนิดนึงนะ คนธรรมดา อาชญากร คนธรรมดา อาชญากร คนธรรมดา มันมาอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ย อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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  ฟังนะ กูรู้ว่าเราพาแม่งกลับมาไม่ได้ แต่ถ้าจะเอาไอ้เฮี้ยนี่มาเนี่ยหัดบอกกูก่อนได้ไหม กูเกือบตายนะเว้ย กู ปะโถยรู้ไหมมึงจะใส่ระบบจดจำใบหน้าแล้ววิ่งมาผลักได้ยังไง เพราะกูจะไม่ทำงานกับไอ้กับดักนรกนี่แล้วเว้ย พอกันที
อาชญากร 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 อาชญา
ให้เสียงภาษาไทยโดย Paradox ไทยแฟนดับ